ไป
เฮ้ย ลืม
ลืมกล้อง
ลืมเจ๊
เอ้าไอ้พวกนี้นี่น่าหักเงินเดือนให้หมดจริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไนท์แล้วนะคะรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับไนท์ลูกเกษตรกรตัวจริง วันนี้นะคะเรามาไกลกันถึงปราจีนบุรีค่ะ เรามาสวนปาล์มสหชัยค่ะ เพราะว่าเราได้รับการอนุเคราะห์จากพี่แจ็คนะคะ แล้วก็พี่หนุ่มนะคะ วันนี้ที่จะมาให้ข้อมูลอัลตราซอยกับใช้กับปาล์มกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่แจ็ค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มนะคะ ต้องเริ่มต้นกับใครก่อนพี่แจ็คก่อนใช่ไหมเพราะพี่แจ็คเป็นคนที่เริ่มเอาอัลตราซอยเข้ามาใช้กับสวนปาล์มไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะก็ สวนปาล์มเนี่ยแต่ก่อนมันมีปัญหาเรื่องผลผลิตกับเรื่องของการเขาเรียกว่าใบเนี่ยมันกองเต็มสวนเลยไม่รู้จะทำยังไงพอดีไปเจอโฆษณาว่าใช้จุลินทรีย์สามารถย่อยได้ก็เลยเอามาทดลองใช้ในการย่อยทางปาล์มก่อน
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วแล้วก็เขาบอกว่ามันสามารถเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนในการเอามาพ่นให้เขาเรียกว่าทลายใหญ่
ทลาย
ลูกเต่งแล้วก็มันทางมันก็จะเขียวขึ้นเพราะตอนนั้นน่ะของเราเนี่ยคือทางมันจะเหลืองๆมันไม่เขียวแบบนี้ไม่สวยแบบนี้เลย
อ๋อ
นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเอาเข้ามาใช้ค่ะ
งั้นแสดงว่าตอนแรกพี่แจ๊คอ่ะเป็นคนเอาเข้ามาแล้วให้พี่หนุ่มใช้
ใช่
ใช่ครับ
พี่หนุ่มดูแลสวนนี้ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะพี่หนุ่มดูแลสวนนี้มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ครับ
อ๋อพี่แจ๊คบอกว่าพี่หนุ่มเป็นผู้จัดการสวนใช่ไหมคะ
ครับ
อยู่กับสวนปาล์มมากี่ปีแล้วคะพี่
ตอนนี้เข้าปีที่9แล้วครับสวนปาล์ม
เข้าปีที่ 9แล้วพอพี่แจ๊คเอาในส่วนของ อัลตราซอยเนี่ยพี่แจ๊คเริ่มต้นจากอะไรไบโอ
เริ่มต้นจากไบโอก่อนค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาทางปาล์ม
ทางปาล์มใช่ค่ะ
แล้วพี่หนุ่มใช้แล้วเป็นไงคะตอนนั้น
คือ ที่มองเห็นผลออกมาดีมากครับแต่ก่อนทางใบที่เรากองไว้เนี่ยมันใช้เวลา2 เดือนกว่าจะย่อยสลาย
2 เดือน
พอเราใช่ครับพอเรามาพ่นครั้งแรกเนี่ยเราเดินเหยียบย่ำดูมันใช้เวลาแค่2 อาทิตย์มันก็เริ่มยุบตัวแล้วครับ
อ๋อแล้วมันก็กรอบแกรบแบบนี้
เห็นผลชัดเจนมากใช่ครับ
อันนี้ที่พี่หนุ่มวางนี่กี่อาทิตย์แล้วคะ
ยิ่ง อันนี้ได้2 อาทิตย์กว่าแล้วครับ
อ๋อ
เริ่มจะ ย่อยแล้วเริ่ม
เริ่มจะย่อย
ครับ
มันยังไงคะพี่พอมันเริ่มย่อยนี่มันทำให้พี่แบบประหยัดแรงงานหรือประหยัดอะไรสมัยก่อนพี่ย่อยยังไง
คือ สมัยก่อนต้องใช้เครื่องบด ต้องใช้แรงงาน2 คนแล้วก็มีค่าน้ำมันแต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องแล้วให้คนงานวางแบบนี้เลยครับ
โอ้
แล้วเราก็ย่อยเป็นปุ๋ยไปในตัวเลย
แต่การวางที่นี่มีเคล็ดลับใช่ไหมพี่หนุ่มบอกได้ไหมว่าทำไมวางทางปาล์มแบบนี้เพราะทุกทีเนี่ยเห็นเขากองเป็นชั้นๆ
ใช่ครับ ถ้ากองเป็นชั้นๆใช้เวลา4 ถึง 5 เดือนกว่าเขาจะย่อยสลายแต่พอลำเลียงแบบเนี้ย คือพื้นผิวเขาสามารถรับจุลินทรีย์ได้เต็มที่เลยครับเวลาเราพ่นนะครับจุลินทรีย์ลงได้ทุกจุด
อ๋อ อ๋อจะเห็นเลยว่าแผ่
ทำให้ทางใบนี้ย่อยเร็วมากครับ
อันนี้ที่เราเหยียบอยู่นี่ก็คือ2อาทิตย์
ใช่ครับ
แต่จะเหยียบรู้เลยว่าความกรอบพร้อมย่อยของเขา
เนี่ยครับ เริ่ม ครับ
ไบโอย่อยแล้วไฮโกพี่หนุ่มได้ใช้ไหมคะ
ใช้ครับส่วนมากจะใช้กับ ตรงคอปาล์มครับที่ใช้ครับ
ตัวไฮโกอะนะคะ
ใช่ใช่ครับ
พี่หนุ่มใช้แบบไหนคะพอจะบอกเคล็ดลับเราได้ไหมว่าพี่หนุ่มใช้แบบไหน
คือตอนที่ใช้ก็คือใช้ตอนแรกเราใช้โดรนพ่นก่อนครับหลังจากนั้นใช่ครับใช้โดรนพ่นข้างบนลงมา
โดน
ผมมองแล้วโดรนเขาละอองเล็กจริงแต่ ผลที่เกิดขึ้นมันจะได้น้อยครับปาล์มเพราะปาล์มเป็นไม้ใหญ่แต่นี้เรามาใช้คนพ่น ตรงคอเลยครับ
พ่น พ่นตามคอปาล์มเลย
ใช่ใช่ครับต้นหนึ่งประมาณ5 ลิตรที่คนงานเขาพ่นกัน
ต้นหนึ่งประมาณ5ลิตรเดี๋ยวนะคะพี่แจ๊คขาที่นี่
ครับ
ค่ะ
สวนปาล์มทั้งหมดกี่ไร่คะ
พื้นที่เต็มอ่ะ300ไร่แต่พื้นที่ที่ปลูกปาล์มจริงๆเนี่ย210ไร่ก็ประมาณ 3,650 ต้นค่ะ
ครับ
3,650 ต้นงั้นครั้งหนึ่งที่พี่หนุ่มใช้ไบโอในการย่อยเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยคือเราย่อยตลอดมันไม่สามารถแบบบอกได้ใช่ไหมว่าครั้งหนึ่งต่อครั้งเนี่ยใช้กี่ซอง
ใช่ครับ
อ๋อมันใช้เรื่อยๆเนาะ
ใช้เรื่อยๆครับใช้เรื่อย
อ่ะแล้วถ้าสมมติในถามกลับเป็นตัวไฮโกล่ะคะพี่ 3,000 เท่าไหร่นะคะพี่แจ็ค
3,650 ต้น
3,650 ต้น พี่หนุ่มโปรแกรมในการใช้ยังไงคะ15 วันทีหรือ30 วันทีหรือยังไง
ๆตอนนี้ที่สวนเราใช้45วันพ่นครั้งหนึ่งครับ
ต่อรอบ 45 วันเนี่ยจะใช้ไบโอทั้งหมด 40 ซอง
อ่า
ไฮโก 40 ซองแต่ไบโอมีการหมักหัวเชื้อโดยใช้กากน้ำตาลก่อน
ใช่
7 วัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยเห็นผลแบบ2อาทิตย์ครั้งหนึ่ง2อาทิตย์แบบย่อยเลยใช่ไหมคะ โอ้ดีจังแล้วก็ในเรื่องของการย่อยสลายผลลัพธ์แบบ2อาทิตย์แบบนี้พี่หนุ่มประทับใจละแล้วในเรื่องของคอปาล์มล่ะผลปาล์มน้ำหนักปาล์มล่ะพี่เป็นไงบ้าง
คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นดีมากครับแต่ก่อนทลายปาล์มที่เราปกติทั่วไป ที่ปีที่ผ่านมามัน ที่เรายังไม่ได้ใช้ เราเก็บข้อมูลดูทลายหนึ่งประมาณ17โล
เดี๋ยวนะก่อนใช้ทลายปาล์มที่ใหญ่สุดก็คือ17โล
ใช่ครับ
พอหลังจากนั้นเริ่มใช้ไปทุก
45 วันครับ
45วัน ก็จากเก็บรอบที่เริ่มใช้ก็คือเพิ่มขึ้นเป็น
27โลครับ
27กิโลเพิ่มขึ้น
คือน้ำหนักเขาเป็น10โลครับเพิ่มขึ้นครับ
17 17เพิ่มขึ้นเป็น10โล
ใช่ครับ
โอ้โห อย่างเมื่อกี้ได้เห็นเขาโยนปาล์มขึ้นรถก็คือแบบมีความแบบ
น้ำหนักใช่ครับน้ำหนักดีมาก
น้ำหนัก อือหือ
ชุดผู้รับเหมายังชมเลยคุณใช้อะไรสวนคุณน้ำหนักดีมากเลยสวนอื่นเขา บรรทุกไปเท่ากันแต่น้ำหนักได้ไม่เยอะเท่านี้ครับคือเปรียบเทียบกันระหว่างปี64ที่เรายังไม่ได้ใช้ครับปี64ผลผลิตทั้งสวนนี่ประมาณ400กว่าตัน
400กว่าตัน
ต่อปี65ที่เราใช้ตั้งแต่เดือน ต้นเดือนกุมภาเราเริ่มฉีดใช่ไหมครับ แล้วก็เว้นมา เราเก็บข้อมูลถึงเดือนธันวาเนี่ย
ธันวาปี65
ใช่ครับ65ผลผลิตทั้งสวนเราปีนี้ประมาณ850ตัน เพิ่มขึ้นอีกเท่านึง
แต่อย่างอื่นยังใช้ปกติไหมพี่
ใช่ครับใช้ปกติครับอย่างอื่นปกติ
อย่างอื่นปกตินี่ก็คือสารสำคัญที่ปาล์มต้องใช้พี่ก็ยังใช้ปกติถูกไหม
ใช้ปกติครับ
แล้วในเรื่องของปุ๋ยได้ลดลงไหมคะพี่
ปุ๋ยเราจะลด ลดปริมาณลงน่าจะ ต้นละประมาณกิโลหนึ่งมั้งครับแต่ก่อนเราใช้ต้นละประมาณ6กิโล
ต้นละกิโล
ปีที่แล้วเราลดเหลือแค่5กิโล
ต่อปีต้นหนึ่งเราจะใช้6โล
ครับ
แต่พอมาเราเริ่มใช้อัลตราซอยช่วยพี่ก็ลดเหลือปีละ
5กิโล
5กิโลอ๋อ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เห็นได้ชัดเนาะ
ผลผลิตเพิ่ม
ผลผลิตเพิ่มชัดเจนมาก
ครับ
ชัดเจนมาก
นะคะ โอ้โหดีจังเลย
แล้วปาล์มไม่ขาดคอครับปาล์มออกเรื่อยๆทุกปีนี้ผลผลิตของเดือนมกรานี่จะได้ประมาณ10กว่าตันเองแต่ปีนี้
อืม
เราสับรวมถึงเมื่อวานนี่ประมาณ40กว่าตันแล้ว
ปี66เนี่ยนะ
ใช่ครับมกราทุกปีได้ประมาณ19-20ตันประมาณนี้ครับตั้งแต่ใช้ไบโอมาปาล์มดูเต็มคอตลอดเลย
พี่หนุ่มคะเนี่ยในเดินเข้ามาในสวนปาล์มเนี่ยรู้สึกว่าใบมันดูเขียวชอุ่มดีจังเลยพี่
ใช่ใช่ครับหลังจากที่ใช้ในใบปาล์มเขาจะเขียวมันแล้วก็
โอ้โห
ทำให้ปาล์มสมบูรณ์ขึ้นเยอะครับ อย่างนี้ครับออกรอบคอทั้ง
โอ้โห
เนี่ยปาล์มเขาสมบูรณ์มากครับนี่ครับ
รอบคอก็คือรอบต้นทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่แต่มัน2ชั้นด้วยนะพี่
ใช่ใช่ครับ ใช่รอบนี้2ชั้น
โอ้โหสุดยอดมาก
เพราะก่อนที่มาใช้เนี่ย ใบเนี่ยมันจะเหลืองเลยนะคือใบเหลืองแล้วสั้นด้วยนะเหลืองซีดแล้วมันสั้นด้วยนะมันไม่ยาวอย่างนี้นะคะมันสั้น
ใช่ครับเหลืองซีด ใช่ครับ ทางใบสั้นครับ
โอ้ยแต่นี่ทุกต้นนี่ใบเกือบถึงพื้นหมดเลยนะความโค้ง
ก็ใช่
เห็นพี่แจ็คเคยบอกว่ามันเคยเจอปัญหาน้ำท่วมใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ใช่ใช่ครับ ในช่วงหนึ่งเดือนเกี่ยวน้ำท่วมเลย
แต่ถ้าปีไหนโดนน้ำท่วมจะเป็นไงพี่
ช่วงนั้นปาล์มชะงัก คือปาล์มเขาจะชะงักไปเลยครับปาล์มน้ำท่วมที่นี่มันประมาณ3 เดือนนะแต่ก่อน
3 เดือน
ใช่ครับกว่าน้ำเขาจะลด
เขาจะไม่ออกดอกออกเม็ดเลยเหรอพี่
คือ ออกแต่น้อยครับแล้วน้ำหนักไม่ดีครับ
อ
เพราะเราใส่ปุ๋ยอะไรไปไม่ได้แล้วน้ำเขาชะล้างไปหมดธาตุอาหารก็ไม่
ืม
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบน้ำเยอะ
ใช่ครับไม่ชอบน้ำขังชอบน้ำอยู่แต่ไม่ชอบให้น้ำขังหนัก
อ๋อ นายก็เคยไปสวนปาล์มมาพี่ที่เขาทำร่องอ่ะ
ได้ใช่ใช่
มันต่างกับปาล์มของพี่ยังไงอ่ะ
คือร่องน้ำเขาจะอยู่ในร่องแต่ส่วนบนแถวยัง ปกติอยู่พื้นดินปกติ อันนี้เขาสามารถให้ปุ๋ยให้อะไรได้แต่ความชุ่มชื้นก็คืออยู่ในร่อง
อืม อืม พี่แล้วอย่างนี้พี่ไม่เก็บเหรอพี่ลืมหรือว่ายังไง
อ๋อนี่คือปาล์มที่มัน ตอนนั้นปาล์มเขาจะเป็นเชื้อราครับนี่คือสับออก
อ๋อเพราะถ้าเป็นเชื้อราเราจะสับออกในระหว่างตอนที่เขายังไม่แก่เลย
ใช่ใช่ใช่ ยังไม่แก่ใช่ครับปาล์มนี้
อืมยุ่ยหมดแล้วนะคะ โอ้โห
วันนี้ถ้าเราสับออกเราไม่เจ็บ ออกเนี่ยมันจะมีผลต่อต้นปาล์มไหมคะว่ารามันอยู่หรือว่าเราใช้
อ๋อใช้ไบโอพ่นให้เขาย่อยไปเลยครับ
ไบโอพ่น อ๋อ
อ๋อโอเค
อืม
คือเอายังไงให้เขาออกจากทลายข้อคอเขา
แต่ก่อนนั้นน่ะที่เราเริ่มต้นใช้เนี่ยเราจะใช้ตัวไฮโกรกับไบโอนะแต่คราวนี้พอล่าสุดที่ทาง
อืม ออกน้องใหม่มา
ของ ออกน้องใหม่มาเนี่ยก็เลยเอาตัวจอบทองคำมาใช้แทนเลยเพราะว่ามันมีตัวป้องกันเชื้อราได้ด้วย
ครับ
จริงๆแล้วมันก็ดูไม่ยากเนาะพี่มันกลายเป็นว่าพอเรารู้ว่าเขาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์คือใบมันฟ้องหมดเลย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อืม
มันจะฟ้องที่ใบก่อนส่วนเรื่องของน้ำหนักเรื่องของผลเนี่ยมันจะตามมาอีกทีนึงเพราะว่ามันใช้เวลาเนี่ยกว่าจะเห็นผล
งั้นแสดงว่าก่อนที่พี่หนุ่มจะเห็นความแตกต่างของใบของผลของทลายเนี่ยก็คือพี่หนุ่มใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะในการเริ่มต้นใช้
ที่ใช้ก็ประมาณ40กว่าวันนะครับที่สังเกตขึ้นสังเกตเห็นนะครับ
อืม อ๋อโอเค
การเปลี่ยนแปลงครับ
งั้นก็เราก็ต้องบอกว่าชาวสวนปาล์มถ้าทดลองใช้ก็ต้องใจเย็นหน่อยเนาะ
ใช่
รอบแรกพอลงไปแล้วก็ให้นับประมาณ45วันเดือนครึ่งแล้วก็มาดูความแตกต่างกันใช่ไหมคะ
อืม
ที่นี่พันธุ์อะไรนะคะขออีกรอบนึงค่ะพี่
CP เทเนล่า
CP Tenera
เทเนล่า
ค่ะ
อืม
เป็นพันธุ์ที่ออกลูกเรื่อยๆครับแต่ทลายเขายังไม่ใหญ่เหมือนภาคใต้
ออกลูกเรื่อยๆแต่ทลายไม่ใหญ่ทำไมถึงใช้ที่ปราจีนคะพี่มันเหมาะกับอากาศหรือว่ายังไง
ใช่ครับพื้นที่เราคือเป็นพื้นที่โซนแบบพื้นที่แห้งแล้งหน่อยหนึ่งครับน้ำไม่เยอะมาก
อ๋อ
พันธุ์อื่นเขาทางใต้เขาจะเอามาปลูกแล้วมันไม่ค่อยออก เพราะว่าพันธุ์ทางใต้เขาจะชอบน้ำเยอะ
อ๋อ แต่เท่าที่เดินดูนี่เหมือนพี่เก็บได้ทุกเดือนเลยนะ
ทุกเดือนครับตอนนี้เก็บทุกเดือนแล้วก็ไม่ขาดพอด้วยครับ
ทุก อืมทุกเดือนบางทีเดือนนึงก็สองรอบเนาะใช่ไหม
อืม อ๋อ
เดือนละสองรอบครับเดือนละสอง
บางเดือนละสองรอบ
แล้วถ้าสมมติหนูคิดว่าเดือนละรอบละ50ตันเดือนเดือนนึงก็เกือบ100ตันนะ โอ้พัน
มีค่ะมีเพราะบางช่วงเนี่ยเราก็ได้ 100 ตัน
เดือนพฤเมษาพฤษภานี่ก็100 กว่าตันนะครับต่อเดือนนะครับ
โอ้ งั้นปีนี้อาจถึง1,200ตันไหม
ครับ
ฮ่า
พยายามให้ถึงพันให้ได้ครับ
โอ้โหสุดยอดณวันไหนตอนธันวาเราจะมาถ่ายอีกรอบนึงได้ไหมพี่เมื่อพี่เก็บตอนปิดท้ายปีได้ไหม
ได้ครับยินดี ใช่ครับยินดีเลยครับยินดี
โอ้โหสุดยอดแล้วเราจะได้มายืนยันว่า ถึง1,000ไหมแต่ว่าในคาดหวังว่าจะถึง1,200ตันนะดีไหมคะ
ดีค่ะ
เออมาเก็บ
ต้องให้ถึงครับ
มัน
อีกรอบ
ต้องให้ถึง
ต้องถึงแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับว่าจุลินทรีย์อ่ะมันค่อยๆเขาเรียกว่า
เพิ่มธาตุอาหารเขาอยู่แล้ว
เพิ่มธาตุอาหารแล้วมันปรับสภาพดินให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะคือเชื่อว่าอย่างนั้นเลย
โอ้โห สุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่สวนปาล์ม
ใช่ครับ
สหชัยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่หนุ่มแล้วก็ทางพี่แจ็คนะคะที่อนุเคราะห์สถานที่ที่เกิดจากผลผลิตที่ใช้จริงเนาะมาแบ่งปันความรู้และเก็บความรู้ต่างๆนะคะเพื่อเราจะได้ไปแนะนำเกษตรกรกลุ่มสวนปาล์มนะคะก็วันนี้นายก็เหมือนเดิมค่ะมีของกิฟต์เซ็ตเล็กๆน้อยๆมอบให้พี่แจ๊คกับพี่หนุ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะคะก็จะมีในส่วนผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็น ไฮโกไบโอแล้วก็น้องใหม่ของเรานะคะ แล้วก็มีหมวกมีเสื้อนะคะ ฝากให้ไว้ที่สวนเนาะโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้รายการ CEO ลุยสวนของเรานะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กับรายการ CEO ลุยสวนนะคะ ถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะ แต่วันนี้เราลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย